สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามการแข่งขันทีมชาติไทยนะครับรวมไปถึงชาติอาเซียนด้วยก็มีทางด้านของอินโดที่จะเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดี๋ยวเรามาดูด้วยนะครับว่านัดชี้ชะตาในการเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบถัดไปหรือคุณจะได้ไปแบบอัตโนมัติถ้าหากว่าชนะทั้งจีนและญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงรวมไปถึงเวียดนามเจอกับมาเลครับโอ้โหเหลือจะเชื่อมาเลไม่ชนะเวียดนามมาโอ้โหหลายปีมาก10 ปีส่วนทีมชาติไทยก็คงจะพลาดไม่ได้เช่นเดียวกันในการลงสนามพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานซึ่งอิชิอิประกาศแล้วนัดสำคัญที่สุดคือนัดที่2นั่นเองครับเอาละครับเรามาติดตามกันนะครับสำหรับการแข่งขันของทีมชาติไทยครับล่าสุดมีการแถลงข่าวนะครับจากฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยนะครับก็แน่นอนละครับฟีฟ่าเดย์นัดแรกเนี่ยเป็นการที่ไทยลงสนามพบกับอินเดียมาซาทดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเนี่ยก็มาในงานแถลงข่าวซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะฮะอิชิอิบอกว่าเกมวันที่จะเจอกับอินเดียเนี่ยจะเป็นการเตรียมพร้อมก่อนเจอเติร์กเขาไม่ได้สนใจเนื้อหาสาระสำคัญเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงเขาสนใจแต่เพียงว่าจะเจอเติร์กเนี่ยจะชนะไหมนะครับการเรียกนักเตะใหม่ๆเข้ามาร่วมเล่นนักเตะที่เคยเรียกมาแล้วเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าสามารถทำได้ยังไงส่วนความคาดหวังกับผลงานก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานของนักเตะทีมชาติไทยทุกๆคนที่อยู่ในแคมป์แหละครับซึ่งมาซาทดะอิชิอิเนี่ยกล่าวต่อนะครับว่าพื้นฐานปกติที่ทีมเปลี่ยนโค้ชเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแผนแต่เราจะโฟกัสที่แผนของทีมชาติไทยมากกว่าว่าจะเล่นยังไงตำแหน่งแบบไหนถ้าสื่อมองว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงแต่การเล่นในฟีฟ่าเดย์ครั้งที่แล้วก็ถือว่าทำได้ตามที่ต้องการอาจจะมองต่างกับสื่อมวลชนคืออิชิอิก็บอกว่าสื่อคิดอีกอย่างแต่ว่าโค้ชคิดอีกอย่างเอาง่ายๆนะครับเมื่อเจอกับทีมอันดับโลกต่ำกว่าถามว่าอยากชนะไหมแต่การเจอกับอินเดียจะทำยังไงเพื่อต่อยอดเกมเจอกับเติร์กได้มากกว่าดีกว่าไหมนะครับเกมที่เจอกับอินเดียที่เราแพ้มา2เกมหลังสุดที่เราแพ้มาเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นโค้ชผู้เล่นก็ไม่เหมือนตอนนั้นเลยไม่ได้สนใจอะไรผมได้พูดถึงการเรียกนักเตะซึ่งคำวิจารณ์เป็นสิ่งที่รับทราบมาตลอดอิชิว่างี้การประกาศรายชื่อคงไม่มีใครชื่นชอบได้ตลอดน้อมรับคำวิจารณ์และได้พูดไปแล้วว่าเรามีเป้าหมายคือการสร้างทีมเพื่อประสบความสำเร็จให้ได้พรุ่งนี้จะมีเกมของ U23 และชุดใหญ่ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจกันเยอะๆหรือก็เข้าไปชมกันนะครับขณะที่พิธิวัฒน์เนี่ยก็เปิดเผยว่าเพิ่งได้กลับมาติดทีมชาติในรอบหลายปีบรรยากาศในทีมก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาพูดคุยกันนะครับมีชนาธิปก็ตั้งกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับน้องๆละลายพฤติกรรมกันทำให้ในแคมป์เนี่ยมีความเป็นกันเองและก็รู้สึกสบายใจมากนะครับส่วนความคาดหวังก็คาดหวังในเรื่องของฟอร์มการเล่นจะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็จะเก็บชัยชนะทั้ง2นัดเอาไปฝากแฟนบอลทีมชาติไทยนั่นเอง เอาจริงๆนะครับซึ่งมาซาทาดะอิชิอิก็ยืนยันแล้วว่าสิ่งที่เขาจัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดตำแหน่งลงล็อกตามที่อย่างที่ทุกคนคิดแบ็กซ้ายไปเล่นแบ็กซ้ายไม่ใช่บางทีเขาจะจัดกองกลางไปเล่นแบ็กซ้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็โยกให้เห็นมาแล้วซึ่งเขาก็มั่นใจในมุมของเขาและก็คิดว่าการที่เจอกับอินเดียเรื่องของผลหรือเรื่องอะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการต่อยอดแล้วไปเอาชนะเติร์กเมนิสถานนั่นเองนะครับมาดูเพื่อนบ้านอาเซียนกันบ้างนะครับต้องบอกเลยละครับว่าช่วงนี้ชี้เป็นชี้ตายนะครับโอ้โหสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับ2เกมนี้เลยนะครับในการเจอกับทีมชาติจีนเล่นในบ้านด้วย5มิถุนากับวันดีเดย์นะครับ10มิถุนาในการเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นบ้านญี่ปุ่นคือ2เกมเนี่ยทางอินโดนีเซียครับต้องการแต้มอย่างมากอย่างน้อยๆเนี่ย4แต้มนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในกลุ่มคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วเนี่ยญี่ปุ่นไปแล้วนะครับก็อาจจะมีการผ่อนได้บ้างแต่ว่าผ่อนเนี่ยคุณจะได้แต้มไหมถ้าคุณมีแต้มถือว่าโอเคมากๆนะครับและออสเตรเลียเนี่ย13แต้มนะครับกับซาอุเนี่ยนะครับ10แต้มขณะที่อินโด9อย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องกดจีนให้อยู่เพื่อที่จะไปต่อในรอบคัดเลือกรอบที่4ถ้าหากว่ากำขี้ดีกว่ากำตดว่างั้นดีกว่านะฮะถ้ามันไม่ผ่านจริงๆก็ไปเพลย์ออฟกันต่อนะครับเดี๋ยวมันจะไปแบ่งสายกันแล้วคุณก็ไปลุ้นกันอีกสักรอบเดี๋ยวมันจะกล่อยเอาซะถ้าหากว่าแพ้จีนคาบ้านนี่ฮาเลยนะครับสำหรับอินโดนีเซียแล้วเนเธอร์แลนด์เวเนี่ยที่มายกแผงเนี่ยกริบนะครับมันจะกริบเอาเลยนะทางด้านของแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งสิ่งเลยที่จะต้องพิสูจน์ใน2เกมนี้คุณดีพอหรือไม่ที่จะพาทีมชาติอินโดนีเซียไปฟุตบอลโลกครั้งนี้ให้ได้นะครับซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยแน่นอนครับโอ้โหมาแบบเต็มเหยียดแล้วครับทางด้านของรายชื่อเนี่ยที่มีการเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหแต่ละคนเนี่ยก็ต้องดูว่าอินโดเนี่ยจะใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเควินดิกส์นะครับหรือเป็นเจอีเซสนะครับยอร์ดี้อามัดริกกี้ริโยคือจัสตินฮุบเนอร์คือมาหมดนะครับคุณจะเลือกใครล่ะทอมเฮอย่างเงี้ยคัมบัวย่าโอ้โหคือแต่ละตัวเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามาทั้งระบบแล้วกันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีเดิมพันที่สูงแหละครับกับการที่จะไปฟุตบอลโลกแต่กองหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นทางด้านของโอเล่โรเมนี่แต่จะยังไม่มีตัวอย่างโอรัสมานเกวนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บโอ้โหแต่ว่าถ้าพูดถึงนักเตะถอนไปเนี่ยเขาก็จะมีเอเลียโนไรชเดอร์นะครับที่มีเหตุผลทางครอบครัวแซนดี้วอลช์ถอนตัวไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าอินโดเนี่ยจะเทหมดหน้าตักขนาดไหนใน2เกมนี้แต่มีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ ให้หมดนั่นเองนะครับมันไม่มีทางรอดแล้วนอกจาก3แต้มเท่านั้นแหละครับในเกมที่เจอกับจีนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็โอ้โหไม่อยากจะคิดจริงๆนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามในช่วงนี้ละกันขออนุญาตเล่าไปพร้อมๆกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของทีมชาติเวียดนามจะต้องเจอกับทีมชาติมาเลเซียนะครับทุกท่านฮะในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเกมสำคัญมากๆนะในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบถัดไปหรือว่ารอบ final นั่นเองเพราะว่า2นัดนี้เนี่ยในการจะเล่นเหย้ากับเยือนกับการเจอกับมาเลเซียเนี่ยในรอบคัดเลือกเนี่ยต้องบอกว่าสำคัญเพราะเขาเอาแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบถัดไปซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยเกมแรกก็เอาชนะมาก่อนนะครับทางเวียดนามเอาชนะลาวมา5ลูกนะครับมาเลเอาชนะเนปาลมา 2-0 เนี่ยตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าการที่มาเจอกันเองมันเป็นเกมที่ต้องตัดกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วคุณต้องตัดกันเองอยู่แล้วนะครับในสายนี้แต่ถ้าหากมาดูแล้วเนี่ยนี่คือเกมแรกที่จะต้องตัดกันเองมีความสำคัญอย่างมากกับการสร้างความมั่นใจนะครับสำหรับทางเวียดนามแล้วก็มาเลเซียทางมาเลเซียเนี่ยออกแนวว่าเอ้ยการเตรียมตัวเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าเขามีการเสริมกำลังนักเตะต่างชาติเข้ามาด้วยโอนสัญชาตินักเตะตัวนอกก็จะเป็นเรื่องของการเล่นด้วยกันร่วมเล่นทีมเวิร์กแต่เวียดนามเนี่ยซุ่มเงียบๆนะครับในการเก็บตัวเหมือนยักษ์ที่กำลังจะขยับตัวยักษ์หลับที่กำลังจะตื่นเนี่ยทางด้านสื่อของมาเลแล้วก็สื่อของเวียดนามรายงานประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่เวียดนามน่ากลัวก็คือคิมซังซิกตอนนี้เนี่ยน่าจะมีความมั่นอกมั่นใจและได้เห็นตัวผู้เล่นทั้งมาเลทั้งเวียดนามในศึกอาเซียนออลสตาร์มาแล้วที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็น่าจะมีความมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษสำหรับเกมนี้นะครับก็ชี้ชะตาเหมือนกันแหละเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งเหงียนควางวินเข้ามาเสริมนะหรือว่าเพนดองแนวรับฝรั่งเศสที่เคยติดทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วหรือว่าคราวนี้ก็มีการเรียกเหงียนคองเฟืองเข้ามาติดทีมชาติกองหน้าตัวเก๋าวัย30ปีและก็ยังมีเหงียนเทียนลินนะครับกองหน้าตัวมากความสามารถแต่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อันเนี้ยผมว่าจะเป็นเกมที่แบบดุเดือดมากๆและอาเซียนก็จะพูดถึงเกมนี้เหมือนกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่แฟนบอลอยากเห็นว่ามันจะเก่งจริงไหมเหงียนไฮลองที่เจอกับ Man U แล้วลากลากลากยิงลากยิงลากยิงจนเพื่อนงงอะว่าแบบเฮ้ยกะย้ายไป Man U เลยไหมนะฮะ <laughs> เพราะว่าเลี้ยงเยอะยิงเยอะแต่เขามีความน่าสนใจแล้วกันนะก็คงจะต้องมาดูว่าเกมที่ฟีฟ่ารับรองว่าเป็น International A Match และยิ่งเป็นรอบคัดเลือกที่มีแต้มคูณเยอะๆในรายการของทวีปเอเชียอย่างเงี้ยเขา จะโชว์ผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับเกมนี้จะเป็นการชี้ชะตาการเข้ารอบส่วนหนึ่งด้วยสำหรับเวียดนามแล้วก็มาเลเซียนั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามกันได้ทั้งบอลไทยบอลอาเซียนในช่วงสัปดาห์นี้มีครบทุกอย่างก่อนเกมหลังเกมนะครับเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญพ่อตุ๊กหรือว่ากูรูนะครับโค้ชหลายๆทีมเนี่ยมาพูดคุยกันนะฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
I'm very excited for the first call, of course, and I'm available for the coach. I'm ready to play.
ครับผมก็ตื่นเต้นมากครับแต่ตัวเขาก็พร้อมเสมอครับสำหรับการมารับใช้ชาติครับผม